บัสค่ะทักทายกันก่อนค่ะ
ครับผม
ตามสไตล์
ครับผม seven eight nine
BUSbecauseofyouishine สวัสดีครับพวกเรา BUS
อ่ะบัสเป็นไงบ้างกับรางวัลที่ได้รางวัลนี้
ครับผมก็สำหรับ Breakout Brand of the Year นะครับ ก็เป็นเกียรติมากที่เราได้รางวัลนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งปีที่เราเขาเรียกว่าผ่านอะไรมาเยอะ แล้วก็ได้ได้สร้างผลงานภายในปี แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลนี้ครับ ก็รางวัลนี้จะไม่ได้เลยถ้าไม่มีอ่าแฟนคลับ BUS แล้วก็ทุกๆคนที่ให้เสียงตอบรับมาอย่างดีครับผมขอบคุณมากครับ
หนึ่งปีที่ผ่านมากับการดันวงการ T-Pop ของไทยสำหรับบัสแล้วมันทำให้ T-Pop เกิดเป็นกระแสมากมายในบ้านเราความรู้สึกเราเป็นยังไงครับ
ก็เรียกว่าเรียกว่าเอาจริงตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเราก็เติบโตมากับ T-Pop ด้วยจากจากเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมันเป็นรุ่นเราเนี่ยครับรู้สึกว่ามันก็มันก็เป็นเหมือนหนึ่ง achievement ใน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 ผลงานศิลปินของพวกเรานะครับที่ที่ที่ได้แบบว่าเป็นคนที่แบบว่าจุดประกายอะไรให้แบบว่าคนรุ่นใหม่ๆ หรือว่าคนที่สนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วแบบหันมาสนใจ T-Pop ด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็รู้สึกดีมากๆครับ
รางวัลที่ได้ทำให้เรามีความกำลังใจในการทำงานมากน้อยขนาดไหน
ก็บอกเลยว่าเหมือนแบบมันก็เป็นเหมือนเป็นเหมือนหนึ่ง milestone นะครับเป็นหนึ่งเหมือนหนึ่งจุดที่เราบอกว่าเฮ้ยเราเรามาถึงตรงนี้แล้วนะ
อ่า
step ต่อไปของพวกเราคืออะไรอย่างเงี้ยครับก็ปีหน้าหรือปีที่กำลังจะมาถึงเนี่ยครับเราก็พยายามหา next step ของพวกเราเราก็พยายามผลิตผลงานที่แบบว่าให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น BUS หรือน้องๆหนูๆที่แบบว่าติดตามพวกเราอยู่นะครับก็บอกเลยว่าปีหน้าเรามีอะไรให้ติดตามได้เยอะแน่นอนครับผม
ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นไหมในการทำงาน หรือว่าหรือจะมีความกดดันพอได้รางวัลมาแล้วอุ๊ยเอาล่ะกันสิปีหน้าจะยังไงต้องดีกว่าเดิมจะมันต้องโตขึ้นพัฒนาขึ้นหรือยังไง
เอาจริงๆไม่ไม่อยากเรียกว่ามันเป็นแรงกดดันนะฮะแต่เหมือนแบบว่าเราเราก็อยากจะเหมือนค่อยๆหาเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าสิ่งใหม่ๆ next step อะฮะที่ที่บอกไปก็มันสิ่งเหล่านี้มันเป็นมันเป็นมันเป็นสิ่งที่เราไม่เรียกว่ากดดันไม่เอามากดดันแต่เราแค่อยากหาอะไรใหม่ๆที่ทำแล้วมันน่าสนใจอะไรที่มันอาจจะยังไม่ใช่ก็แค่ปรับปรุงแก้ไขไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราอยากจะได้เห็น perform ของบัส
โอ้ย
แบบไหนฮะสำหรับปีหน้า
อุ้ย
โอ้โห นั่นเนี่ย
ถามงี้เลยเหรอครับ
มีใครอยากพูดไหมฮะสิ่งนี้
ผมก็อยากผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะเห็นอะไรในปีหน้า
อ่า
อ่าครับผม
ใช่
คือเหมือนทุกบัสทำมาแล้วทุกอย่างนะที่เราเห็นกัน
ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำอยู่หลายอย่างครับ ก็ต้องรอติดตามอ่ะอันนี้
ใช่
แต่ที่แน่ๆที่เขาลุ้นกันคือวันที่หกนี้
อ๋อ
อ่
โอ้ย
อ่
า
Happy
า
ครบรอบหนึ่งปี
Birthday ครบรอบหนึ่งปี
คอนเสิร์ตใหญ่ของบัสเป็นยังไงฮะหลายคนรอเลยล่ะ
อุ้ย อุ้ย เอาเดี๋ยวนะ
อันนี้ อันนี้เอา
เขาใหญ่เลยเหรอครับ
อ่ะ
คือ
ครบรอบหนึ่งปี
เอา
อ่า
อ๋อ
ครบ
ก็เป็น
ครบรอบหนึ่งปีอ่า
รอบหนึ่งปีก่อนนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ก็คอนเสิร์ต
ยังไงดีอ่ะ
ครบรอบหนึ่งปีตอนนี้ก็พวกเราก็กำลังโฟกัสสิ่งนี้กันอย่างแบบเต็มที่มากๆแล้วก็เอ่อแน่นอนว่ามันมีอะไรที่เรียกว่าเป็นสิ่งพิเศษสำหรับอ่าคอนนี้อยู่แล้วครับผมแต่ว่าอ่าก็พวกเราก็ตั้งใจกับสิ่งพิเศษนั้นมากๆ
เลือด เลือดพล่าน
อืม
แต่ไอสิ่งพิเศษนั้นน่ะก็อยากให้ทุกคนได้เก็บไปเซอร์ไพรส์ณวันนั้นจะได้เป็น
อ่า
moment ที่แบบว่าว้าวกันตอนนั้น
พิเศษ
โอ้
เป็นยังไงบ้างบัตรหมดเร็วมากเลยอ่ะ
โอ้กี่นาทีนะครับ
ไม่รู้
ห้านาทีไหม
นาทีไม่แน่ใจแต่เร็วมากแต่
เร็วมาก
เร็วมากเร็วมาก
สี่ชั่วโมงมาห้านาที
ห้าชั่วโมงห้านาที
เปอร์โอ้โหเวอร์มาก
อ๋อ
ห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงโอ้โห
สี่ห้านาทีโอ้โหต่างกันเยอะอยู่นะ
นั่นดิ
อันนี้ก็ดีดีใจมากๆครับผมเพราะว่ามันเรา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 ไม่คิดว่าเราเดย์มากันได้แค่แบบว่าหนึ่งปีถ้วนแล้วแบบว่าจะมีคนมาแบบโอ้โหบัตรแบบขายหมดไวกันขนาดนี้ใช่ก็ตั้งเอาจริงไม่ใช่แค่แค่ Happy BUS Day แต่หมายถึงแบบตั้งแต่ fan con กับงานต่างๆที่ผ่านมาด้วยครับผมที่ทุกคนแบบให้การ support ที่แบบสุดยอดมาก
จริงครับ
ดีใจ
ขอบคุณมากมากๆครับ
หลายคนลุ้นเรื่องเซอร์ไพรส์บนเวทีจะเห็นจาก BUS นี่แหละ
พวกผมก็ลุ้นเหมือนกันครับ
จริง
นี่นี่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์พวกเราพวกเราร้องเพลงด้วยครับ
อุ้ย
เซอร์ไพรส์มาก
ก็เป็นศิลปินนะครับ
วันนี้คือเราไม่ได้ร้องเลยเหรอ
ไม่ก็นั่นแหละเซอร์ไพรส์
ครับ
ตอนตอนนี้ความพร้อมไปถึงขนาดไหนครับเพราะมันเหลือไม่กี่วันแล้วเนี่ย
ความพร้อมอะครับ
อ่ะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์
เต็มเต็มร้อยผมให้ประมาณ แปดสิบห้า
อ่า
คือที่หักหักไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะว่า
ยังไม่แต่งหน้า
ยังไม่แต่งหน้า
ยังไม่ใส่ชุด
ยังไม่ใส่อะไรอ่ะ
อ๋อโทษ
หักไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตอนนี้คือเรายังเหลือเวลาอีกประมาณอาทิตย์กว่าๆซึ่งผมรู้สึกว่าผมยังไม่อยากให้เต็มร้อยเพราะว่าถ้าเต็มร้อยเนี่ยมันจะเต็มแล้วไง
มันจะเหมือนน้ำที่เต็มแก้ว
เออมันก็เหมือนน้ำที่เต็มแก้วผมก็เลยให้เหลือ
อ่า
สิบห้า ไว้เพื่อให้ผมอะเติมให้เต็มให้ได้
อ่าพัฒนาต่อไปเรื่อย
อ่า
ๆอ่าพี่
ทำผมละ
เอาพี่พี่พี่อยู่
ขอบคุณนะครับทุกคน
ผมมันเราร้องเพลงเหมือนที่พี่ไทยบอกแล้วก็มันมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ๆที่มันปีหนึ่งแล้วเนาะมันเราไม่เคยทำสิ่งนี้แล้วกัน แล้วก็หมายถึงว่า ผมว่าพวกเราก็มีอะไรใหม่ ๆ ตลอด
อ่า
ที่ที่ที่ไปโชว์ใหม่
นี่นี่
ผมก็คิดว่าน่าจะมีนะครับ
กระอักกระอ่วนไม่กล้าพูดเต็มปาก
เออทำไมมันตื่นเต้นจังแล้วก็พวกเราก็กำลังตั้งใจซ้อมแล้วก็กำลังแบบว่าเต็มที่กับโชว์นี้โชว์นี้มากๆ
อย่าง line up เพลงอย่าง line up เพลงเนี่ยใครเป็นคนเลือก
อ๋อ
แต่ละคนมีสิทธิ์เลือกของตัวเองไหม
เอาพวกเราเขาเรียกว่าช่วยกัน
มีส่วนร่วม
พวกเราพวกเรามีส่วน
ครับ
เยอะเลยแหละ
แล้วก็พี่คุณพี่ใส่แมสดำตรงนู้นก็มีส่วนด้วยเหมือนกันครับผม
ใช่ครับเป็นคนเคาะเพลง
วาย จี
พูดไม่ดีนี่ไม่ยอม
ไม่ดีให้โทษพี่ยงใช่ไหม
ไม่ใช่
พูดอะไรไม่ได้
แสดงว่าโชว์นี้ก็คือมีทั้งสนุกเต้นร้องมีซีนซึ้งไหม
ต้อง
อันนี้หลุดรอบหนึ่งปีตะกี้ครบรอบหนึ่งปีอะมันต้องมีซีนบ้าง
เออ เออใช่
มันก็ต้องมันก็ต้องมีบ้างเรื่องความซึ้งอะไรเงี้ยเราก็ต้องเป็น feel แบบว่าเฮ้ยหนึ่งปีแล้วนะ ทุกคนเอออย่างงี้มันก็
ใช่
อาจจะเป็นแบบบรรยากาศที่อบอุ่นอะไรอย่างงี้เหมือนอยู่ในครอบครัวใน
ใช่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 
ก็อาจจะมีบ้าง
ว่าเดี๋ยวความซึ้งมาเองแน่นอน
หนึ่งปีเหมือนกลับบ้านมาหาแบบว่าทุกคนอะไรอย่างงี้
เตรียมตัวน้ำตาไหลไหม
ก็
ก็เตรียมทิชชู่ไปหน่อย
เตรียมทิชชู่มาเยอะครับ
หมายถึงพวกเราเตรียมทิชชู่กัน
คือการครบรอบหนึ่งปี BUS มันผ่านอะไรกันมาเยอะมาก
จริงครับ
มันบรรยากาศคอนเสิร์ตมันจะอบอุ่นอบอุ่นกันขนาดไหนมันในครอบครัวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอาจริงเราเราพยายามทำคอนเสิร์ตของเราให้มันมีแบบว่าหลากหลายรสชาติมี dynamic มีทั้งอ่ะซึ้งมีทั้งแบบว่ามันสนุกมีทั้งแบบว่าอะไรต่างๆครับผมที่เราตั้งตั้งใจทำให้มันแบบว่ามีไม่ได้มีแค่ซึ้งอย่างเดียวในโชว์ให้มันมีรสชาติที่หลากหลายครับผมแล้วก็เก็บหมดเราเอาหมดครับผม
production จะเป็นไงฮะสำหรับบัตร
โอ้ย production อันนี้
กลิ่นหอมด้วยบอกเลยคอนเสิร์ตเนี้ย
หอมฉุยหอมฉุย
ใช่
หอมแน่นอน
หอมหอมมาก
จริง
เหมือนว่าเรามีทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเรามีเอ่อเหมือนกับว่าการร่วมงานกับทางปันปุรินะฮะก็เป็นพวกเรื่องเครื่องหอมอะไรอย่างนี้ มันก็จะภายภายในงานก็จะมีความแบบว่า
หอม
ความกลิ่นแบบว่า luxury แบบว่าหอมหอมอบอวลในงานอะไรอย่างนี้
ประเดิมฮอใหม่เขาด้วยนี่มันมัน
อ๋อใช่ใช่
วงแรกที่ขึ้นฮอใหม่ของเขาเลยเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นนะเพิ่งไปเดินวันแรก
ไปใหม่ค่ะขึ้นฮอครั้งแรก
อ๋อขึ้นขึ้นหอวันแบง
เป็นวงแรกเลยที่ประเดิมให้เขาฮอใหม่เลยประเทศ
ตื่นเต้นนะ อะไรน้องจินเมื่อกี้จะพูดอะไรป่ะฮะ
ปกติเราอาจจะชินฮอที่โน่นที่นี่ที่นั่นแต่ครั้งนี้อาจจะเป็นฮอที่แบบเราไม่เคยเจอ
แต่น้องจินเป็นไง
อ๋อบอกว่าเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้ขึ้นเป็นวงแรกครับ
ครับ
แล้วงานถัดไปเอ้ยเดี๋ยวเราจะได้ขึ้น เอ เอ สองพันยี่สิบสี่
โอ้ yeah
ใช่
ป๊อปวงเดียว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
โห
มันรู้สึกว่าเหมือนพอตั้งแต่ trainee เราได้ติดตามศิลปินไอดอลมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ เอ เอ ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์อีกหนึ่งเอ่องานประกาศรางวัลที่พวกเราก็ได้ดูมาตั้งเป็นปีแล้วแหละ แล้วก็พอรู้ก็ ไม่รู้อะ
อ้าว
รู้สึกเหมือนหมายถึงว่ามันรู้สึกหมายถึงไม่หมายถึงว่าความรู้สึกมันแบบยังอึ้งๆอยู่นิดนึงอะ
เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มที่แบบว่าจริงเหรอเราเราได้ขึ้น เอ เอ จริงเหรอก็รู้สึกขอบคุณ บี อาร์ ทุกคนเลยครับเพราะว่าถ้าไม่มี บี อาร์ ก็ไม่มีทางที่เราจะได้มาถึงจุดนี้ได้
เอามาทางนี้หน่อยมานิดนึงไหมครับไงบ้าง
ครับผม
ความรู้สึก
reaction ตอนตอนรู้ว่าเนี่ยไปครั้งแรกอะตอนที่เขามาบอกเราอะ
โอ้จริงๆก็จริงๆก็คล้ายเพื่อนๆเลยครับจริงๆทุกคนก็แบบว้าวว้าวกับว้าวกับการแบบได้รับ
ว้าวทำหน้าไงทำหน้าตอนนั้น
คือคือทุกคนตอนตอนนั้นแบบคือว้าวกันหมดแล้วก็แบบเหมือนตื่นเต้นมากๆที่จะได้ที่จะได้แบบเข้าร่วมงานนี้แล้วก็แบบแถมเป็น T-Pop วงเดียวอีกแล้วก็ก็ทุกคนก็ดีใจมากๆเพราะว่าจริงๆพวกเราก็หลายๆศิลปินที่ไปก็พวกพวกเราก็ได้ติดตามกันมานานมากๆแล้วแล้วก็เออการที่เราอาจจะแบบขึ้นไปอยู่บนเวทีเดียวกับเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ
สุดท้ายค่ะฝากคอนฝากงาน
อืมครับผมก็ฝากนี่เลยครับ Happy BUS Day นะครับผมวันที่ หก ธันวาคมนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่พวกเราตั้งใจกันมากๆ แล้วก็ตอนนี้นะฮะยังซื้อบัตรได้เรื่อยๆ จนถึงวันงานนะครับ เป็นบัตรไลฟ์นะครับผมก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยแล้วก็เร็วๆนี้นะครับ มีผลงานใหม่ออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกันแน่นอน ก็ฝากติดตามผลงานของเราด้วยนะครับครับผมครับผม
เย้
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
คนก็ได้ตัวแทนอ่ะช่วยกันช่วยกัน
ภูภูฮาร์ดเอภูฮาร์ดเอ
เอ
ภูฮาร์ดเอ
มาอวยพรปีใหม่กันหน่อย
ครับผมก็ปีใหม่นี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับไปเที่ยวไหนก็ ครับเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ แล้วก็ชาร์จพลังให้เต็มที่แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ปีหน้าครับผมรออยู่นะครับ ครับ
ต่อ
ครับ
ไม่ตามนั้นเลยครับ
ไม่
มีอะไรพูดขอให้ปีหน้าทุกคนเออรักพวกเราต่อไปนะครับ
ครับสาธุครับผม
สาธุ
โอเค